สวัสดีค่ะ ทุกๆคนที่ติดตามช่องยูมารุมพักนยูสวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาพูดถึงรัฐธรรมนูญปี 60 หมวดมาตรา 160 คือหมวดจริยธรรม ก็คือ นักการเมืองที่จะเข้ามาบริหารประเทศเนี่ยต้องมีจริยธรรมเป็นที่ประจักษ์นะคะ ก็คือความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ตั้งนั่นแหละค่ะเนาะ ถ้ารัฐบาลอยากจะแก้ตรงนี้นะคะ ก็คือ คนไทยเรา จะอยากให้เป็นแบบนั้นไหมล่ะ ในเมื่อรัฐธรรมนูญปี 2560 บอกชัดเจนแล้วว่า คนที่จะเข้ามาบริหารประเทศในอนาคตข้างหน้า ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์เป็นที่ตั้งนะคะ ก็คือจริยธรรมเป็นที่ประจักษ์นั่นแหละค่ะ อย่าลืมว่า เมื่อเรามีกฎหมายข้อนี้อยู่ในตัวเนี่ย เด็กรุ่นใหม่ที่คิดจะเล่นการเมือง อยากจะมาเป็นผู้มาบริหารประเทศในอนาคตข้างหน้า ความใฝ่ฝันของเขาว่าวันหนึ่งฉันอยากจะมาบริหารประเทศ ทำให้ประเทศฉันเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นเนี่ย เมื่อมันมีกฎหมายคำว่าความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ตั้ง ถ้าใครไม่มีจะไม่สามารถเข้าไปบริหารประเทศได้เนี่ย เด็กรุ่นใหม่ก็จะไม่มีการคิดจะกอบโกยหรือโกงหรือหาผลประโยชน์เข้าตัวเองหรือทุจริตไม่ว่าจะเป็นสิ่งใด เขาก็จะไม่ทำสิ่งที่ผิดกฎหมาย สิ่งที่เป็นการฉ้อฉลหลอกลวงกลโกงนะคะ ต่างๆนานาจะไม่มีในตัวตนของเด็กรุ่นใหม่ เมื่อเขารู้ว่าเขาอยากจะเป็นนักการเมือง อยากจะเป็นคนที่มาบริหารประเทศ เขาจะไม่ทำ สิ่งใดๆที่ผิดกฎหมายที่ ผิดจริยธรรมจนเขาไม่สามารถที่จะมาบริหารประเทศ เมื่อเขามีความใฝ่ฝันอยากจะมาเป็นผู้นำเนี่ย เด็กรุ่นใหม่จะไม่ทำผิดกฎหมาย จะไม่ฉ้อโกง จะไม่ อยากได้ของผู้อื่นมาเป็นของตัวเองแน่นอน อันนั้นคืออนาคตเมื่อเรามีรัฐธรรมนูญปี 60 รัฐธรรมนูญปราบคนโกง รัฐธรรมนูญที่มีจริยธรรมเป็นที่ประจักษ์ สืบต่อไปสนับสนุนนะคะให้มีรัฐธรรมนูญปี 60 มาตรา 160 อยู่ในรัฐธรรมนูญไทยตลอดชีพค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ